สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อนี่วันนี้ เตรียมขึ้น <coughs> พ่อเพิ่งเตรียมอิฐมาแล้วเด้อนี่ทำกำแพง แนวครัวเรานี่เห็นไหมเมื่อวานก็ก่อได้หน่อยหนึ่งไปแล้ว เห็นไหมกำลังจะเริ่มลงมือ วันนี้ทีมช่างมาเพียบ ทั้งข้างทั้งภาคพื้นบนพื้นล่าง เห็นไหมอันนั้นพื้นบน พี่ทวนอยู่ข้างบนเห็นไหมผมนะ กำลังกางเต็นท์อยู่เพราะว่าเมื่อวานเรารื้อเต็นท์ออกจะได้มีที่หลบแดด เวลา พ่อเพิ่นทานโค้งทานข้าวเที่ยงจะได้มีที่นั่งเล่นเพราะว่ามันแดดเด้ตรงนี้ไหนมะ ตอนนี้ก็
เห็นบ่
มี
ตัดมันไปสองอัน มันเอาซิปไว้ไหมซิปกั้วๆไว้ไหม
นี่เพิ่นก็ตั้งโครงเสา เตรียมขึ้นโครงหลังคาได้วันนี้เด้อ เห็นไหมนี่ นี่และวันนี้ ที่สำคัญก็คือมาแล้วนี่ เข้ามาแล้วเด้อคลองไส้เป็ดเราเนี่ยเห็นไหมเตรียมพร้อม นี่เห็นไหม เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม พี่ปุ้ยก็พร้อมวันนี้พี่ปุ้ยก็ ผสมเหมือนเดิม ส่วนพี่ทวนก็พูนเยื้องเครื่องก่อนนะ อันนั้นเพื่อนขาขึ้น ทำงานที่สูง นี่วันนี้น่าจะขึ้นโครงหลังคาเด้อ ขึ้นโครง แล้วก็ก่ออิฐเทปูนเดี๋ยวเรามาตามดูกันว่า งานจะ ออกมาสวยขนาดไหนเมื่อเช้าก็วางแผนกับพ่อไว้แล้วว่า อยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ โอเคพ่อเดี๋ยวพ่อเพิ่นจะจัดให้แบบสวยหรูเลยเขาบอกมั่นใจได้เด้อ นี่วันนี้ก็ เครื่อง สูบน้ำ เดินทางมาถึงแล้ววันนี้น่าจะ ไม่รู้ว่าพ่อว่างตอนไหนก็สูบตอนนั้นแหละเอาที่ สบายใจที่เห็นสมควรนั่นแหละพร้อมก็สูบนี่เห็นไหม ตอนนี้ก็น้ำก็ขึ้น ขนาดพี่เพชรปล่อยออกแล้วได้เนี่ย ปล่อยน้ำออกแต่ยังไม่ได้ปล่อยน้ำเข้าเพราะว่าต้องสูบออกก่อน นี่ตอนนี้ก็ ประมาณนี้แหละ นี่ตอนนี้ก็ พ่อเพื่อนทานข้าวเสร็จก็เริ่มลงมือทำงานกันแสดงว่าวันนี้พี่ปุ้ยชง ช่อง
ก็คุณแล้วเลยวันนี้
ชงแหลวเลยเหมือนเนี่ย โอ้ใจร้อยอย่างมันเนาะ ปกติบ่พลาดนะมันนี่คือพลาดได้เนาะพี่ปุ้ยใช่ไหม นี่ส่วนพี่ทีมช่างข้างบนก็ภาคภาคพื้นเด้อ ภาคภาคที่สูง แต้มเชื่อมพอเสาแล้วจะขึ้นเสาเด้อมันนี้ได้ขึ้นโครงโครงหลังคาแล้ว โครงหลังคาครัว ส่วนภาคพื้นล่างก็ นี่เตรียมก่ออิฐ หลังจากนั้นก็จะเทพื้น ก็จะประมาณนี้อุปกรณ์ครบทีมงานครบ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันว่าจะได้ไป นี่ ส่วนทางนี้ก็ พี่ตัวของเราก็เหมือนเดิม
เดี๋ยวได้แล้ว
หลับสบายเลยนะ นอนอยู่ใน บ้านสบายเลยนะ
หาเต็บพี่พี่ก็มี
เพิ่นง่วงแล้วนะเพิ่นง่วงเมื่อคืนพ่อรถทั้งคืนเมื่อคืนนะง่วง ไม่กวนแล้วพี่ตัวพี่ตัวนอนไปรถบกวนบกวนเย็นสบายนั่นน่ะ วันไหนเห็นไหมนอนเพราะว่าพื้นหินอ่อนมันเย็นเด้อ เพิ่นก็สบายตัว นี่เตรียมเหล็กเตรียมนั่นขึ้นโครงหลังคาแล้วเด้อ เพราะว่าเมื่อวานพ่อเพิ่นตั้งเสา เทตอหม้อยึดอย่างแน่นหนาเลยเขาบอก โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปคมพัฒนาพี่นากับพี่เพชรเด้อแล้วก็เด็กๆสามคน วันนี้เรามาตามติดกันว่า คืบหน้า จะได้ <coughs> เฮ็ดไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวมาตามเบิ้งเอาเด้อ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับไปแล้วบ๊ายบาย